สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมซึ่งบ่ายนี้ หลังจากเก็บลิ้นจี่ ผมก็มา ลงคลิปนะครับผมเก็บมะไฟป่านะครับนี่เป็น มะไฟป่าอยู่ท้ายสวนผมนะครับผมซึ่ง ก่อนเมื่อก่อนนะครับผมมันยังต้นเล็กอยู่ผมก็ เอาไว้จนมัน โตหมดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ สิบปีนะครับผมส่วนต้นนี้ก็ เดี๋ยวยังไง เรามาดูว่าดกแค่ไหนแล้วก็ เดี๋ยวยังไงแล้วก็ ขึ้นต้นเก็บกินนะครับผม ยังไงแล้วก็มาดู ทั้งต้นว่ามัน มีเยอะแค่ไหนนะครับผมเหลืองเต็มต้นเลยนะครับผมไปชมกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมา ถึงจุดสูงสุดแล้วท่านผู้ชม ดูนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม สวยงามมาก นี่นะครับผม ต้นมันก็ สูงจากข้างล่างนั้นขึ้นมานะครับผม ผู้ชมดู ขึ้นมาดูใกล้ๆบนนี้เลย โอ้เยอะไปหมดเลยอะ ลูกใหญ่ลูกสวยเลย ลูกใหญ่มาก มันก็อยู่บนต้นมัน ไม่สะดวกนะผู้ชมมือนึงก็จับกล้องนะครับผม อือหือ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมเก็บ ลงไปกินข้างล่างนะท่านผู้ชม ข้างบนนี่มัน รู้สึกว่าจะมี มดแดงด้วยนะครับไม่ไหวนะครับผมเจอกันข้างล่างนะครับผม เมื่อกี้ผมขึ้นอีกกิ่งหนึ่ง เกือบลงไม่ทันนะผู้ชม มดแดงมาเฝ้า ต้นมะไฟนะครับ อือหืออร่อยมากโอ้ย โอ้ยมดแดงอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม มดแดงเล่นงาน เดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ฉีกเข้ามา นี่ท่านผู้ชม ข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะ ของป่าอร่อยมาก เมื่อกี้ดูไม่ค่อย แต่ท่านผู้ชมดู มัน เป็นสีชมพูชมพูหน่อยนะครับสีม่วงนะครับไม่ใช่สีชมพู สีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมรู้ว่ามันอร่อย อันนี้มัน บางอันมันจะ ไม่มีข้างในนะท่านผู้ชม ลูกมันจะรีบๆหน่อยนะครับ ข้างในไม่มี โอ้ย เกือบเกือบ โอ้ย สองกิโลนะครับท่านผู้ชม <laughs> กินหมด <laughs> ของมันอร่อย เออ อ่า แซ่บหลายแซ่บหลาย